ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องตาสองฟิชชิ่งแล้วนะครับ วันนี้ ผมก็จะมา แนะนำอุปกรณ์เบื้องต้นสำหรับงาน ชิงหลิว งานสปิวนะครับ อืม ก็หลายครั้งหลายคราที่ลูกค้าสอบถามว่าเอออุปกรณ์ที่เราควรจะมีเบื้องต้นควรจะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมา แนะนำคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าอาทิตย์นี้ผมก็เตรียมตัวว่าจะไปตกหลิวตกสปิวด้วยนะครับ เป็นงานธรรมชาติอ่า ครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอุปกรณ์เบื้องต้นก่อนละกันครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ผมใช้ตกทุกครั้งที่ออกทริปเลยนะครับ อุปกรณ์ของผมก็จะมีประมาณนี้ครับ เป็นเซ็ตกระเป๋าของผมเลยนะครับ อืม ครับ อ่า สิ่งสำคัญเลยนะครับ ในการเล่นหลิวเล่นสปิวพวกนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เราควรจะต้องมี ก่อนอื่นก็คันเลยครับ คันเบ็ดชิงหลิวนะครับ อันนี้ก็ระยะสามสิบหกนะครับ ผมจะมีอยู่สามระยะนะครับ มีสามสิบหก สองเจ็ด แล้วก็เม็ดแปดนะครับ อืม ก่อนชิงหลิว อันนี้ก็จะเป็นทุ่นนะครับ ทุ่นชิงหลิวครับ ลักษณะก็จะประมาณแบบนี้ครับ อ่า ครับ ทุ่นก็มีหลายเบอร์ให้เราได้เลือกเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เหมือนกับเซตนี้นะครับของผมครับ ผมก็จะมีตั้งแต่ทุ่นทุ่นสปิวนะครับ ทุ่นหลิว ส่วนตัวเล็กนี่จะเป็นทุ่นทานาโกะนะครับ เล่นงานปลาเล็กๆ ปลาขาว ปลาซิวปลาสร้อยข้างฝั่งครับ ใช้ระยะ สองเจ็ด ครับ สั้นๆเล่น นี่ก็จะมีทุ่นปลาสลิด แล้วก็จะมีพวก line stopper ที่เสียบทุ่นนะครับ ของผมที่ว่า เวลาออกงานก็ควรจะต้องมีสำรองเอาไว้นะครับ อืม อุปกรณ์เบื้องต้น ก็เพื่อนๆก็มือใหม่ก็ไป adapt ใช้ได้นะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องมีถึงขนาดแบบเท่าของผมหรอกครับ อันนี้คือพอดี ผม จะเซตเซตเตรียมเก็บตัวไว้เวลาออกงานก็จะได้ไม่ต้องมาตามหามันนะครับ จัดไว้ใส่กระเป๋าเลยครับ ตัวเบ็ด ตัวเบ็ดก็เลือกเป็นหลายๆเบอร์หน่อยนะครับ เพื่อนๆ เพราะเราไม่รู้ว่าวันนั้นมัน ปลาเล็กเข้าหรือปลาใหญ่เข้านะครับ แล้วก็เซตสาย เราก็ควรจะขึ้นไว้เลยนะครับเพื่อนๆ สายอย่างตัวนี้ผมก็จะขึ้นไว้ว่าระยะสามสิบหกนะครับ ผมก็จะจดไว้อยู่นะครับเพื่อนๆ อ่า เตรียมตัวให้พร้อมครับก่อนออก ครับ แล้วก็เหยื่อเหยื่อในกล่องของผมก็มีนะครับสำหรับฉุกเฉินนะครับ เวลาพกพาเวลาเจอหมายไหน สวยๆก็นั่งเล่นได้เลยครับ มีชุดอุปกรณ์ ส่วนที่เห็นเซลิงยานี่ก็เอาไว้ผสมเหยื่อนะครับ แบบเอาไว้ตกปลาสลิดนะครับ ผมจะผสมในหลอดนี้เลยครับ เสร็จแล้วเวลาใช้งานผมก็จะบีบเข้าออกหน่อยๆ แล้วก็แปะกับตัวเบ็ดนะครับ ไว้เล่นงานปลาสลิดปลาขาวปลาสร้อย ชุดตัวเบ็ดก็มีครับ หลายตัวครับนี่ใช้งานอยู่ครับ อาทิตย์เมื่อกี้ไม่ได้เก็บเลยครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ ชุดตะกั่วฟิว หัวฟิวตะกั่วพันทุ่นพวกลูกหมุนพวกอะไรก็เตรียมไว้ให้ครบนะครับเพื่อนๆเวลาออกก็จะได้ถือแต่กระเป๋านี้ไปเลยนะครับ อืม เนี่ยครับเป็นชุดอุปกรณ์คร่าวๆนะครับ ของผมเพื่อนๆสามารถเอาไป adapt ใช้ได้นะครับเลือกเฉพาะส่วนที่เราสำคัญนะครับไม่จำเป็นต้องมีถึงขนาดแบบผมก็ได้นะครับเพื่อนๆนี่ คันสามคันตกหลิวครับ ก็จะประมาณนี้อันนี้อุปกรณ์ในกล่องของผมนะครับ เดี๋ยวมาดูเซ็ตกล่องทุ่นของผมที่ผมมีสำรองไปอีกนะครับ อ่าปิดไปก่อน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเซ็ตกล่องทุ่นของผมนะครับนี่ ก็จะมีประมาณนี้ครับทุ่นที่ใช้ ทุ่นก็ปัจจุบันก็มีหลายราคาหลายขนาดหลายเบอร์นะครับมีพวกนาๆที่เก่งๆแล้วเขาก็ทำขายกันนะครับส่วนของผมผมจะใช้เป็นงานสำเร็จนะครับเลือกซื้อ เอาตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับ เน้นว่าเวลาเน้นว่าศึกษาเอานะครับเพื่อนๆทุ่นแต่ละตัว action เขาจะไม่ค่อยเหมือนกันหรอกครับลองอ่านให้เป็นครับอ่านให้ขาดแค่นั้นเราก็ ใช้ได้แล้วครับตกปลา อันนี้ก็จะเป็นตัวเบ็ดนะครับจะขึ้นไว้แบบนี้เลยนะครับอันนี้คือเซตอุปกรณ์กล่องทุ่นของผมครับอ่า จบไป เดี๋ยวเราจะมาดูเหยื่อกันนะครับ ครับส่วนเรื่องเหยื่อของผมนะครับตามที่แบบว่าลูกค้าได้ถามผมมาว่าเออใช้เป็นงานตัวแบบไหนบ้างครับอันที่จริงก็มีหลายแบบนะครับเพื่อนๆชนิดแบบว่าผสมน้ำแล้วก็ใช้ได้เลยก็มีนะครับพวกนี้ครับ พวกนี้ก็จะเป็นปั้นเม็ดนะครับปั้นเม็ดตกงานชิงหลิวตกสปิวนะครับอ่า อันนี้จะเป็นเหยื่อสูตรของค่ายน้ำหม่ำจังนะครับแล้วก็จะเป็นพวกไฮเกรดนะครับเพียว ส่วนนี้จะเป็นฝุ่นนะครับที่เลือกเป็นฝุ่นเพราะว่าเวลาเราเราปั้นเหยื่อตกไปเวลาเขาละลายในน้ำนะครับเขาจะเป็นละอองเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้จะฟุ้งครับใช้ดีอยู่ครับตัวนี้ ครับแล้วก็นี้ขนมปังปั่น ขนมปังปั่น เอ่อไว้จับจีบอ่อยนะครับเพื่อนๆไว้อ่อยจับจีบอ่อยในการตกปลาครับเออลักษณะก็คือเราปั้นเม็ดเหนียวๆนวดเหนียวๆปั้นเม็ดเสร็จใส่ตัวเบ็ดเสร็จปั๊บเราก็จะจับขนมปังเนี่ยครับมาปั้นแล้วก็หุ้มเข้าไปครับแล้วก็ทอยเหยื่อไปนะครับเป็นการอ่อยไปในตัวนะครับเพื่อนๆ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นรำพร้อมใช้ครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับหอมหอมมากเลยครับหอมนมแมวครับ ปลานิลตะเพียนกินหมดครับตัวนี้ผสมน้ำใช้ได้เลยเหมือนกันครับ ส่วน ถ้าเพื่อนๆจะเอาไว้ตกหน้าดินนะครับตกหน้าดินผมก็จะแนะนำเป็นพวกขนมปังหัวเชื้อนะครับขนมปังปั่นแล้วก็ลำครับประมาณสามอย่างเนี่ยครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไป เพิ่มปริมาณเอาเองนะครับเพราะว่า งานหน้าดินเขาจำเป็นต้องใช้เหยื่อเยอะนะครับในการปั้นตะกร้อครับนวดปั้นตะกร้อ เราก็ไปผสมเพิ่มเติมเอาละกันส่วนถ้าเราจะเอาเหยื่อพวกนี้ไปผมคิดว่ามันมันเปลืองนะครับเพราะว่ามันเป็นซองเล็กนะครับอืม ลักษณะในการอ่อย ในการอ่อยตกปลานะครับเพื่อนๆอย่าไปขี้เหนียวเหยื่อนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างนะครับเพื่อนๆยกตัวอย่างอ่ะสมมติให้ดูครั้งนี้ดีกว่าสมมติเวลาผมจะตกนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของห่อนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะผสมน้ำเหลวๆได้ผมจะจะอ่อยนะครับสาดอ่อยบริเวณที่เราจะตกเลยนะครับส่วนอีกเหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะทำการนวดครับนวดก็จะมีแบ่งเป็นนวดนิ่มแล้วก็นวดเหนียวนะครับแบ่งกันนะครับ นวดกรณีนวดนิ่มก็คือเวลาปลากินเร็วๆนะครับปลากินเร็วๆเราก็ควรจะนวดนิ่มๆเลยนะครับใส่แต่ถ้าปลากินห่างเราก็ควรจะนวดเหนียวสักหน่อยเพื่อให้เหยื่อละลายแตกตัวได้นานหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับงานชิงหลิวงานสปิวนะครับเพื่อนๆสามารถ adapt ใช้กับงานปลาบ่อบ่อของเราอะครับที่บ้าน ส่วนเรื่องการตั้งทุ่นอะไรก็เดี๋ยวก็ถ้าว่างๆ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ผมผมก็ตกไม่เก่งหรอกแต่ก็พอได้ได้ตัวอยู่นะครับเพื่อนๆ พอได้ตัวอยู่ก็มี เทคนิคเล็กๆน้อยๆก็จะทำลงให้ลูกค้าในร้านได้ดูนะครับส่วนพี่ๆเพื่อนๆน้าๆคนไหนที่ ตกเก่งแล้วนะครับก็มีอะไรก็คอมเมนต์แล้วก็แนะนำผมไว้บ้างนะครับเพื่อนๆ <laughs> โดยเฉพาะหมายธรรมชาตินะครับแนะนำผมหน่อยครับ <laughs> อยากตกปลาธรรมชาติมากกว่า <laughs> ครับนั่นแหละครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆงานหลิวงานสปิว เวลาลูกค้ามาซื้อของที่ร้านก็ได้ทำเป็นคลิปลงไว้ให้ลูกค้าได้ดูด้วยครับอืม โอเคครับจบไปอีกงานหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าผมได้ไปออกทริป อาทิตย์นี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปวิธีการปั้นเหยื่อตกให้ พี่ๆเพื่อนๆน้าๆนะครับมือใหม่ได้ดูนะครับ <laughs> โอเคครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ